สวัสดีครับ ผมพิพัฒน์วิทยาปัญญานนท์นะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของการแถลงข่าวเปิดตัวโครงการสัญจรดีวิถีไทยปีที่ 2 นะครับกับขับเร็วชิดขวา ขับช้าชิดซ้ายในปีแรกที่ผ่านมาได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยมครับจากน้องๆ ชั้นมัธยมศึกษานะครับ ปวช หรือเทียบเท่า และส่วนของอุดมศึกษาหรือ ปวส หรือเทียบเท่านั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เรามุ่งมั่นตั้งใจครับที่ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมนั้นเล็งเห็นว่าการใช้มารยาทไทย ประเพณีไทยสามารถช่วยในการลดปัญหาการกระทบกระทั่งของการจราจรที่เกิดขึ้นบนท้องถนนกันได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเรามีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และนำสิ่งที่เรามีอยู่ไปใช้อย่างเหมาะอย่างถูก รับรองว่าการจราจรนั้นจะสามารถที่จะแก้ปัญหาได้อย่างง่ายดายทีเดียวนะครับ
โครงการนี้นะคะเราได้จัดต่อเนื่องมาปีนี้เป็นปีที่2แล้วนะคะทั้งนี้เนี่ยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ยก็ได้ตระหนักและเล็งเห็นถึงความสำคัญนะคะในการใช้ความเป็นไทยค่ะมาช่วยในการส่งเสริมและก็สนับสนุนเผยแพร่สู่กลุ่มเยาวชนและก็ประชาชนทั่วไปนะคะรวมทั้งมีส่วนช่วยทำให้รณรงค์ในเรื่องแก้ไขปัญหาเรื่องการจราจรนะคะซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญของสังคมไทยอยู่ในขณะนี้นะคะแล้วก็เราก็คาดหวังว่าโครงการนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยสร้างสรรค์สังคมไทยให้มีความน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็
ครับ
ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คือเรา จะมีโอกาสได้เปิดพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งนะคะและที่จะให้เยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยจะได้มีพื้นที่ในการสร้างสรรค์ผลงานที่ตามที่ตัวเองถนัดนะคะแล้วก็จะสามารถก้าวสู่สายงานอาชีพที่ดีได้ในอนาคตนะคะ
ครับ
ในปีที่แล้วที่เราจัดโครงการนี้นะคะเราได้รับการตอบรับที่ดีมากนะคะมีน้องๆส่งทีมเข้ามาร่วมสมัครกับเราเนี่ยมากถึง103ทีมด้วยกันนะคะปีที่แล้ว
โอ้โห ครับ
นะคะแล้วก็เราก็ได้รับความร่วมมือยิ่งจากสถาบันการศึกษาหลายแห่งด้วยกันที่ส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยส่งผลงานเข้าร่วมโครงการกับเรานะคะสำหรับในปีนี้เราก็ได้แบ่งการตัดสินออกเป็น2ระดับด้วยกันนะคะ
ครับ
คือระดับมัธยมศึกษาหรือเทียบเท่าค่ะแล้วก็ระดับอุดมศึกษาหรือเทียบเท่า
ครับ
นะคะโดยเรามีเงินรางวัลรวมมากถึง 800,000 บาทด้วยกันรวมทั้งถ้วยรางวัลแล้วก็เกียรติบัตรนะคะ
ครับ
แต่พิเศษยิ่งกว่านั้นคือคงสำหรับปีนี้เนี่ยเราเปิดโอกาสให้ทีมที่ได้รับการคัดเลือกนะคะได้มาร่วมฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการกับเราโดยเราได้เชิญผู้ทรงคุณวุฒิหลากหลายสาขาด้วยกันที่จะมาถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ให้กับน้องๆนะคะเพื่อได้
อืม ครับ
สร้างเสริมประสบการณ์ ดียิ่งขึ้นนะคะค่ะ
อืม
เราก็ต้องขอในนามของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนโดยเฉพาะ ตำรวจสำนักงานตำรวจนครบาลโครงการประกวดทำคลิปนะคะสัญจรดีวิถีไทยปีที่
ครับ
2 ขับเร็วชิดขวาขับช้าชิดซ้ายนะคะซึ่งเราได้จัดต่อเนื่องมาปีนี้เป็นปีที่ 2 แล้วนะคะ เราได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการใช้มารยาทไทยในการช่วยแก้ไขปัญหาจราจรซึ่งเราประสบปัญหาอยู่ในขณะนี้นะคะเรา ก็เลยดำเนินการโครงการนี้มาต่อเนื่องปีนี้เป็นปีที่ 2 นะคะซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับการตอบรับที่ดีมากจากน้องๆเยาวชนนะคะที่ได้ส่งคลิปเข้าร่วมประกวดกับเรานะคะมากถึง103คลิปด้วยกันสำหรับในปีนี้นะคะก็ อยากจะเรียนเชิญชวนน้องๆเยาวชนทั่วไปนะคะทั้งระดับมัธยมศึกษาและระดับอุดมศึกษาส่งคลิปเข้ามาร่วมประกวดนะคะจนถึงวันที่ 18 กรกฎาคมนี้ซึ่ง ในปีนี้พิเศษมากค่ะเรามีเงินรางวัลมากกว่าเดิมนะคะก็อยากจะขอเชิญชวนน้องๆส่งคลิปเข้ามาร่วมประกวดนะคะ
แต่งรถมาใหม่วะขับเงี้ยนัดหญิงไหมอ่ะเพื่อน
ว่าเหมือนคันหน้ามาท้าแข่งเลยเว้ย
จัดไปเพื่อนจัดไป ขวาลงมา
ขวาไม่โล่งว่ะ
งัดซ้ายดิวะเพื่อน
ไปเด้
สวย ปาดเลยปาดเลย
เฮ้ย
เรื่องวุ่นๆบนถนนน่ะมีเยอะมาร่วมหาทางแก้แชร์ไอเดียกันในโครงการสัญจรดีวิถีไทยปีที่2เงินรางวัลเยอะกว่าเดิม
ให้เธอมีฉันร่วมทางปลอดภัยไปด้วยกัน
ไม่ได้มาเที่ยวในเมืองอย่างนี้นานแล้วเนอะขับมาช้าหน่อยพี่ background มันวิ่งเร็วไปอย่างนี้วิ่งแถวบ้านก็ได้พี่โอ้โหรถติดเป็นพืชเลยเด็กโอ้น่ารักเหมือน18 ปีที่แล้วเลยเดี๋ยววนสัก3 รอบค่อยแวะเนอะคาเฟ่โน้นเนอะ
เฮ้ยขับช้าทำไมแช่ขวาเนี่ย ชิดซ้ายหน่อยครับชิดซ้ายหน่อย
เรื่องวุ่นบนถนนน่ะมีเยอะมาร่วมช่วยกันแก้แชร์ไอเดียในโครงการสัญจรดีวิถีไทยปีที่2เงินรางวัลเยอะกว่าเดิม